สิน ส.เทียนโพธิ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาหนึ่งเดือนเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่กระบี่ครับ ส.เทียนโพธิ์ครับ
อ๋ออยู่ อ๋ออยู่ที่นู่นเลยเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
ครับ มีแก่นศักดิ์มีพรพิทักษ์แล้วก็มีชูสวนครับ
อ๋อก็พวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบได้
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบกว่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกับอัธชัย
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
ออกไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็ฝีมือก็
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ดีครับ ก็ โดนไปดีดีกว่าครับ
ก็ค่อยไปเรื่อยก่อนเนาะแล้วค่อยๆดูอาวุธเขาเอา
ครับไปเรื่อยๆ ครับ
อืมแล้ว เราต่อยมวยไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่ ที่ไหนได้
ที่ที่ราชดำเนินนี่
ที่นี่เหรอก่อนจากโควิดมาแล้วเนี่ยนะ
ครับ ก่อนก่อนโควิด
อ๋อโควิดไอ้นี่เพิ่งคือจากเปิดโควิดนี่เพิ่งไฟต์แรก
กลับมากลับมาใกล้ไฟแรกครับ
อ๋อไฟต์แรกแล้วก่อนโควิดนั่นที่ต่อยไว้นั่นเจอใคร
ครับ เจอกับโอท็อปครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
อ๋อพลาดแพ้คะแนนเขาแล้ววันนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เจ็ดแปดสิบได้ครับ
อ่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกระบี่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ให้พี่น้องชาวกระบี่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากน้องชาย